องชายพี่ขอโทษว่ะไปเล่นก่อนเล่นก่อน เปิดประเดิมไม้ใหม่บิ๊กสเต็ปเอออันเดอร์กาวเนตเออการโชว์วิดีเกอร์วิดีเอเดอร์เอสเตอร์ อันนี้กาเอเดอร์อันนี้เบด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 ี้
บอลอาร์เซนอล เซบยอส ซาก้า เปเป้
เบดี้
อ่าครับโยกได้ซ้ายปั่นโค้งโอ้โหสุดสวยแล้วครับ
เบดี้
หนึ่งศูนย์ที่อาร์เซนอลขึ้นนำ
มึงก็รู้กูขวานผ่าซากที่พวกมึงได้ฟังนี่มันเป็นรามหายากแล้วกูล่านานี่คงกูมาเหมือนตามหาทาสมันไม่ใช่แค่โชคชะตาเพราะมันคือความสามารถและมันไม่มีสูตรสำเร็จมึงอย่าไปบอกใครที่กูพามึงขึ้นสวรรค์มึงควรจะขอบใจทั้งที่รู้ไม่ปกติและมันก็คงไม่ปลอดภัยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเสี่ยงก็ลองกันดูเวลากูเดินไปเคาะที่หน้าประตูแล้วมึงจะรู้ว่ากูเป็นใครกูบอกไปแล้วให้ได้เข้าใจ everybody ไอ้ที่ทุกคนได้อยากจะรักและในทุกๆที่ที่พวกกูไปกูทำเวทีแม่งลุกเป็นไฟกันแล้วทำไมมันจะไม่เหมือนในโทรทัศน์เพราะมึงรู้กันดีว่าพวกกูดุพุ่งเข้าไปเจาะม้ามพวกกูทำให้หัวมึงเด้งไม่ต่างจากดอกบานและเอาศพไปโยนทะเลไปทิ้งที่เกาะล้านจะให้กูปานีในแรปมันคงไม่เหมาะมั้งกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรด
สมองมึงแม่งดู error เอาเงินมาซ้อนเงินเหมือนกับเบอร์เกอร์สัญชาตญาณชายก็คือ murder แล้วกูเปลี่ยนสีสไปให้เป็น purple stack up ใน store ใจกูมันแข็งเหมือน stone นั่งเมากันอยู่ในบังกะโล this week พี่กูเอาสาวเข้ามาวันละคนอ่ะอ่ะตายคนเดียวได้เพราะกูไร้ทายาทมากับ เค เอ โดยไม่ต้องใช้อากาฆ่าคนตายโดยที่กูใช้ดามค่าที่เสียงมีไว้หาแดกไอสัตว์ไม่ใช่ไอ้ใช้วางมากไว้ the fuck I the เฮีย man มึงเป็นควยและไอสัตว์อย่ามาเฮีย man เบาไว้ก็ได้มึงอย่าเฮียแรงสงสารพ่อแม่มึงกูเครียดแทน
กูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรด please
มึงคงไม่รู้ว่าพวกกูทำอะไร ในยามที่พวกมึงนอนพวกมึงยังโง่เหมือนเดิมพวกมึงยังโง่เป็นควายมึงก็เลยไม่ทราบในก่อนแต่กูจะเล่าให้ฟังจะเล่าให้มึงเข้าใจ เป็น story เป็นภาพเป็นตอนลามกูคมเหมือนมีดของฆาตกรแจ็คเดอะริปเปอร์คราวนี้มึงทราบยัง boy มีหลักฐานเป็นภาพอันลอยเดี๋ยวกู record เก็บไว้ให้พวกมึงฟัง ฆาตกรรมอยู่หน้าปากซอยกระชากวิญญาณมึงออกจากร่างปลอมๆ one one two fuck you กูราษฎร fuck you murder king of ฆาตกร fuck you ฮูโรยพิซซ่าสตอ king of murder กูเห็นแต่ฆาตกร
กูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรดกูทำงานอยู่ที่บ้านคนเดียวแต่กูเป็นคนของราษฎรกูเอาสาวขึ้นมาพาดบนเตียงแต่ในเพลงกูเป็นฆาตกรไม่ต้องสงสัยอย่างที่พวกมึงเข้าใจมึงไม่อาจปฏิเสธบอกว่าแรปกูไม่โหดถ้าเกิดต้องตายไม่ว่ามึงจะเป็นใครกูไม่อยากที่จะฟังขอร้องทีเธอได้โปรด please.